การตั้งค่าเครื่อง หน้าจอเครื่องปกติแบบนี้ เหมือนเดิมครับ กด on off ทีหนึ่ง รอสักพักนะครับ รอที่เครื่องเข้าหน้าที่พร้อมใช้งาน เครื่องจะขึ้นก่อนบางท่านจะงง ตัวของหมายเลขสัญลักษณ์ตกใจแล้วก็เขียนว่า no IV set ก็คือตอนนี้ไม่มี IV set เครื่องแจ้งตามการเช็คเซนเซอร์ระหว่างราง IV อยู่แล้วนะครับ เซนเซอร์ของเซตอยู่แล้ว โอเค ให้กด confirm ทีหนึ่ง หน้าจอ standard จะเป็น rate mode ครับ ใช้งาน rate mode ตั้งค่าหน้านี้ได้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตโหลดสายก่อนนะครับ วิธีการโหลดสายกด Open ทีหนึ่ง รอจนฝาเครื่องเปิดครับ เสร็จปุ๊บการโหลดสายน้ำเกลือครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชี่ยวชาญความชำนาญหรือว่าความคุ้นเคย แรก ๆ อาจจะติดนิดนึง แต่ว่าทางเราแนะนำให้ใส่ตัว IV set นะครับ แนะนำให้ใส่ตัวที่เป็นขอโทษนะครับ เป็นตัวที่ล็อก ในส่วนของรางซิลิโคนก่อน มันจะทำให้เราสามารถควบคุมตัวเซตในการใส่ได้ง่ายนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ก็แล้วแต่ทาง user จะเลือกใช้งานที่ถนัดสะดวก แต่ว่าต้องแนะนำนิดนึงครับว่าตัว clamp สีเขียวเนี่ยต้องสังเกตตัว ขอบด้านล่างกับรางด้านในครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ตัวรางเข้าไปให้ดูนะครับ ต้องกดตัว clamp ต่ำนิดนึง อันนี้เป็น trick ในการใส่ที่ง่ายที่สุด กดตัว clamp ต่ำนิดนึง พอเข้าไปปุ๊บ ทีนี้ ถ้าถูกล็อก clamp จะสามารถเข้าได้ลึกอยู่แล้วครับ แต่ถ้าไม่ถูกล็อกผมขอทำให้ดูนะครับ สมมติใส่ไม่ตรงล็อกจะเป็นลักษณะนี้ ดันยังไงก็ไม่ได้นะครับ จะได้แค่นี้แล้วไม่สามารถปิดฝาหน้าได้ ตัวเครื่องจะเตือนตอนที่ปิดฝาหน้าว่า clamp ไม่เข้าล็อกหรืออาจจะดันไม่เข้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอให้นะกดหัวต่ำลงนิดนึง ปลาย clamp ด้านหน้ากดต่ำนิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไป วิธีการ recheck ก็คือลองเอามือดันดู ถ้าเข้าได้สุดจน clamp สุดอย่างลักษณะนี้ครับ ก็คือถูกต้อง เสร็จปุ๊บทีนี้ใส่น้ำเกลือครับสองฝั่ง จะมีรางให้เห็น ตัวนี้จะมี anti free flow clamp ให้นะครับ อันนี้แต่ว่าจะเป็นระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติ พอใส่เข้าไปปุ๊บ ตัว clamp จะล็อกอัตโนมัติสองข้าง วิธีเอาสายออกก็เช่นกันครับ แค่เขย่าเซ็นเซอร์ก็จะคลายทั้งสองฝั่งเหมือนกัน แต่เราก็ต้องมาดึงตัว clamp กับตัวนี้ออกเช่นกันเหมือนเดิมนะครับ โอเค ถ้างั้นผมโหลดสายก่อนนะครับ เรียบร้อย <coughs> ทีนี้พอโหลดเข้าล็อกเสร็จครับ ปิดฝาหน้า ปิดฝาหน้านี่คือดันให้มันถึงระยะของเขา เขาก็จะดึงเข้าไปกรณีอย่างเมื่อกี้ที่มีเสียงใช่ไหมครับ clamp อาจจะยังไม่สุด แต่เครื่องจะมีตัวนี้ครับ ในกรณีที่ clamp ไม่สุดผมขอแนะนำเพิ่มเติมตรงนี้เลย จะมีตัว ล็อกที่ใช้สำหรับดัน clamp ให้สุด เข้าไปถึงระยะที่ใช้งานได้ ที่เซ็นเซอร์ตรวจเช็คได้ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสายเลยครับ สายด้านข้าง clamp ถ้าเผยอคู่กันจะมีไอตัวพลาสติกที่สามารถยืดหยุ่นได้ ในการดันให้เซต IV เข้าสู่รางนะครับ ถ้า clamp เข้าถูกต้องเขาจะดันเซต IV เข้าราง มันจะเป็นระบบอัตโนมัติของมันเลย จะลงล็อกพอดี ขออนุญาตครับ ทีนี้การโหลดสาย มีเท่านี้เลยครับในการใช้งานขั้นต่อไปการตั้งค่า ส่วนใหญ่แล้วขออนุญาตใช้เป็นปกติที่ใช้ทั่วไปถ้า standard นะครับคือ rate mode ตั้ง rate ตั้ง volume นั่นเอง หน้าจอเป็น touch screen ครับสามารถ touch screen ไป ที่ตรงช่อง rate ได้เลย สมมติต้องการใช้ rate ที่20แล้วกันนะครับ ขออนุญาตกด confirm ครับ เสร็จปุ๊บเครื่องจะขึ้นแล้วว่า rate 20 นะครับ ส่วนตัวของ VTBI คือ volume to be infused volume ที่จะให้สู่คนไข้ครับ ให้เราสามารถ touch screen ไปที่ตัวนี้ได้เลยครับคำว่า VTBI ในกรณีสมมติผมขออนุญาตยกตัวอย่างที่ volume นี้สักประมาณ 500 ml 500มิลลิลิตรนะครับ 500 cc อะครับพี่อ่ะโอเค ผมใส่ปุ๊บ กด confirm ครับ ทีนี้ให้เราสังเกตดู VTBI จะขึ้นแล้วครับ 500 ml จาก 000 นะครับ ทีนี้เราเสียงสังเกตเรียบร้อยสายน้ำเกลือต่อเรียบร้อยเรา prime สายเรียบร้อยหมดแล้ว กด start ครับ เครื่องสามารถทำงานได้เลย จริงๆถ้าในส่วนการตั้งค่าเนี่ยครับ ตั้ง rate ตั้ง volume กด start ในการใช้งานนะครับ ตั้งค่าโหมดการใช้งานจะมีเท่านี้ นะครับ